เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะเราจะไป ตกปลาช่อน
Okay.
หมายข้างทางนะฮะ ไปหาปลาเกลือปลาช่อนตัวเล็กๆมาทำปลาเกลือนะฮะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้ผมได้เหยื่อตัวใหม่จาก Shopee มานะฮะ เป็นเหยื่อยาง ขนาดเล็กหมดราคาถูกมากเลย4ตัว30กว่าบาทตกตัวละไม่ถึง10บาท นี่ฮะน้ำหนักดีนะฮะแต่ตัวเล็ก ตัวเท่านิ้วก้อยผมเอง ตัวเล็กมากแต่น้ำหนักดีตีกับรอกเบสรอก bait casting เนี่ย ง่ายๆเลย ตีได้ตีออกนะฮะไม่มีฟู่ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะฮะ ผลจะเป็นยังไงไปดูนะครับ
หลุดอีกแล้ว
Okay.
มาแล้วครับตัวแรก กัดยากกัดเย็น อุ้ย โอ้ทะลุเบ้าตาเลย นี่ตัวแรกมาแล้วนะครับผม ปลาช่อนน้อย
อย่างนี้นะมีตัวนะครับหมายอย่างนี้เนี่ย มีแน่นอน แต่มันตีเข้าไปไม่ได้เนี่ย ลองดูนะ ตีข้ามนี้ไป เสี่ยงนะ เข้าหมายนี่เงียบๆหน่อยนะฮะ ปลาที่มันอยู่น้ำตื้นเนี่ย จะระแวงหมดเลย มันจะไม่กัดเหยื่อนะ ใสสวยเลยนะฮะ ตีแบบงงๆกัดแบบงงๆ เต็มปากแล้วครับกบทราย อ๋อใสสวยเลยปลาช่อน4 ขีด 5 ขีด คิดว่ากัดไม่โดนนะเมื่อกี้ โอเค เก็บไว้ก่อนนะครับ ตีย้ำตีย้ำ ตีย้ำซ้ำๆไม่รู้มุมกล้องจะเห็นหรือเปล่าโอ้ลอกก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสปูนตีกลับ ถ้าเดินตีเลาะไปข้างๆเรื่อยๆนี่น่าจะได้เยอะนะฮะ น่าจะมีหลายตัวอยู่ แต่เพียงแต่ว่า มันจะเดินไปไม่ได้ ใส่ช่วงเช้าๆช่วงเช้าปลามันจะขึ้นกลางคืนก็เหมือนกันนะ มันจะนอนมาอยู่ริมตลิ่งนะ เราตีเลาะเนี่ยเช้าๆเลาะตลิ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะได้นะฮะ
Okay.
โดนแล้วครับโดนแล้วแหละ โดนแล้วแหละ อย่าหลุดนะ มันอยู่หาดอยู่เนินนู่นจริงๆ ใสสวยนะครับตัวนี้ ใสสวยเลยแล้วครับ ฮึบ เดี๋ยว gripper เอ้า นี่ โอ้โห ใสสวยเลยนะฮะ กัดกระดีนะฮะไม่บอกยี่ห้อกระดีอะไร กระดีอะไรถูกๆซื้อมานะครับ เหยื่อโลหะนะฮะ มีติดกล่องไว้ดีนะฮะไม่ได้เอากระชังลงมาเลย2ตัวแล้ว คีบ gripper ไว้กัน โอ้ คีบ gripper ไว้ก่อน 2ตัวแล้ว2ตัวแล้วดูไซส์นะฮะเท่าข้อแขนเลย สวยสวยสวย ต่อนะครับ มันอยู่แนวนั้นจริงๆตรงนี้มันจะเป็นน้ำตื้นลองตีลองกระดี่ลงไปนะฮะมันจะเป็นหาดเหมือนเป็นหาดนะฮะตรงนู้นลึก โดนตรงนี้2ตัวละ กัดเบามากเลยนะเมื่อกี้ กัดแบบเหมือนไม่ได้กัดอะเหมือนติดต่ออะ